สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องเอมิลกับสกินมัจนูน สวัสดีค่ะที่รักผมหล่อไหมฮะว้ายหล่อมากเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบุ๊กบิซันเองค่ะ ได้วันนี้ดีจะมารีวิวสกินน้องเอมิลกับสกินมัจนูนเองนะคะ ชื่ออ่านยากจังวะ ก็อย่างที่บอกค่ะ สกินนี้ก็คือหล่อได้ใจมากเลยแกอยากได้มากสกินนี้คืออยากซื้อมากเลยแต่เสียดายอย่างนึงแก ไม่มีเงินเติม แล้วก็เกลือไม่พอด้วยเนาะก็กะจะเก็บไว้ดองเกลือซื้อสกินแมรี่นะ ถ้าเกิดว่าเข้ามานะสกินไก่ชนได้แก ถ้าสกินแมรี่ไม่เข้ามาก็คงจะเป็นสกินอีสีนะแก สกินนกกระเรียนขาวเธอ นกกระเรียนก็ ไม่ใช่อันนั้นไก่ชน เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมมาแล้วเราไปรับชม gameplay กันดีกว่าค่ะ let's go โอเค ตอนนี้เราได้ห้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ อุ้ยตาย ว้ายในตี้เรามีหมอตั้ง3 คนเลยเหรอ อะไรเนี่ย ขอตัวอื่นได้ไหมอ่ะที่ไม่ใช่หมอนะ อยากได้ตัวอื่นบ้างอ่ะ ที่นอกจากหมอน่ะ พวกเธอจะเล่นหมอสามไม่ได้บิดผี เหอะดูก็รู้ว่ามาด้วยกัน กูขอไม่เล่นหมอแล้วกันนะ กูจะมารีวิวสกินอีเวน คลิปนี้มันจะชนะไหมเนี่ยฮัลโหลโว อย่าว่าคลิปนี้เนี่ย มันเป็นตำนานจุกออกประตู เอ้ยไม่ใช่สิ จุกออกหลุมอีกแล้วนะมันถึงเพื่อนเหรอ เฮ้อมันถึงกูเนี่ยอีเวน เอาล่ะเข้าเรื่องดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าหมอ3 คนแบบนี้ก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะ hunter ก็น่าจะเอาตัวที่มันแก้ทางหมอมาได้แหละแก แล้ว map คือไม่เป็นใจฉันเลยนะเธอ หมู่บ้านริมทะเลสาบ เช้ามานี่ฉันไม่เจอ map แคบเลยนะฉันได้ map แคบๆนะฉันไม่ชอบ map ใหญ่นะ map นี้เนี่ยก็คือลีบอกเลยว่าลียังไม่รู้จุดกระโดด จุดใช้ตะขอของน้องเลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะอองๆบ้างนะ เอาอองบ้างจริงเหรอวะ เอาเป็นว่าก็ช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ขอแค่ได้รีวิวสกินก็พอนะ
Okay.
ปวดหัวจังเลยนะ ถ้าเกิดว่าลีติดอองบ้างอะไรบ้างก็อย่าว่าลีเลยแล้วกันนะ เมื่อเด็กเข้าแบบไม่ชัดนะฮะเข้าแบบได้หรือยังฮะ ขี้เกียจรอนานนะ รอต่อไป รอเข้าไป หา กระจกมันจะนานเกินไปแล้วนะ เฮ้ นี่มาแล้ว นี่เอาละโหลดเข้าแมปไปที่เรียบร้อยกับแมปหมู่บ้านริมทะเลสาบนะ อุ๊ย เราเกิดใกล้ๆบ้านเล็กด้วยล่ะเธอ แสดงว่า hunter เนี่ยเขาอาจจะเกิดบนเรือก็ได้นะแกเขาจะไปรู้จริงมะ ขอเป็นตัวอะไรก็ได้ได้มะที่แบบไม่ใช่ขาวดำอะหรือว่าพวกแบบที่มัน OP นะเธอ ฉันไม่ชอบน่ะ เช่นกวางกับปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย ขอไม่เจอได้ไหมเนี่ย เอ๊ะแต่ปลาหมึกก็พอจะจูบได้อยู่นะเธอ รีบบอกเลยนะรีบมาเล่นตัวอื่นที่ไม่ใช่น้ำหอมก็อาจจะขิดนะเพราะว่าส่วนมากรีเอาน้ำหอมไปเล่นเนาะ เหมือน hunter เขายังจะไม่ไล่เพื่อนนะเขายังไม่ไล่เพื่อนเลยนะเธอแสดงว่าช่วงเวลานี้เราปั่นได้สบาย สบายพรืนแน่นอน เอาล่ะปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป เอ๊ ปั่นไปด้วยดู skin น้องเอมิลไปด้วยนี่คือหล่อมากหล่อได้ใจมากเลยอะแก โอ้ ฉันควรเปลี่ยน main ดีไหมเธอ main เอมิลอุ้ยเหมือน hunter จะเป็นเกชาด้วยนะเธอ เออเอาไงดีอะเธอ ลีเป็น main เกชาก็จริงอะแต่ว่าจูเกชาไม่เป็นอะทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่ main เกชาแล้วแกฉันเป็น main แมรี่เออทุกวันนี้แทบจะเป็น main แมรี่แล้วเธอก็คือเกชาก็คือไม่ได้จับเลยเธอเล่นแต่แมรี่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไปโรงแรมก็เอาแมรี่ไปแบกอย่างเดียวเลยเธอ ไม่มีวันที่ฉันจะหยิบอีสีไปเล่นน่ะนอกจากแมรี่โดนแบนน่ะเธอ เอาล่ะเมื่อไหร่เครื่องนี้จะเสร็จนะฮะเสร็จสักทีสิโอ้ เอาล่ะแล้วก็เครื่องตรงบ้านเล็กนะมีอ้าวเพื่อนปั่นเสร็จแล้วเหรอ เหมือนเพื่อนจะปั่นตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเรากลางแมปก็น่าจะเสร็จแล้วนะ งั้นเราไปตรง หน้าเรือดีกว่านะหน้าเรือมีเครื่อง อุ้ยแต่ถือว่าเพื่อนจูได้อยู่นะเนี่ยปั่นเสร็จไปแล้ว3เครื่องเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อนถึงเธอจะล้มแต่ว่าอุ๊ยหลุมอยู่นี่ถึงเธอจะล้มเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยก็คุ้มนะเธอ บอกเพื่อนก่อนทางลับอยู่ตรงนี้ เอออีลีก็มากับเช่นเดิมเนาะพูดดีเลย ถ้าไม่ใช่ช่อง BoomPZ ก็คงจะไม่พูดดีเลยเนาะแกแล้วคือเวลาพูดดีเลยแต่รอบนะคนดูน่าจะคิดอยู่ในใจแหละว่าเอ๊ะอีนี่มันพากเสียงไม่ตรงจังหวะหรือว่า มันพาก แบบดีเลยวะ ฉันคิดอย่างนั้นนะเธอคนดูน่าจะคิดกับฉันอยู่แหละเวลาฉันพูดดีเลย์เธอ เอาละปั่นไปปั่นไปเมื่อไหร่ช่วงเลี่ยงความเร็วการถอดรหัสจะมานะเธออุ๊ยเหมือนหมอจะไปช่วยเพื่อนนะ เอ๊ะเหมือนเกชาจะเบิ้ลไม่ได้ด้วยสิหรือว่ามันเบิ้ลได้วะ แล้วเราไม่ได้สังเกต อ้าวหมอลบไปอีกแล้วเมื่อกี้ทันเฟสหรือเปล่านะไม่ได้ดูน่ะ เมื่อไหร่ตัวเร่งความเร็วการถอดรหัสจะมาน่ะรอเป็นชาติแล้วนะเธอ เครื่องตรงนี้ได้ 56% แล้วเธอ อุ้ยสวยเลยอีกเพื่อนอีกคนก็กำลังปั่นอยู่เพราะฉะนั้นเครื่องเสร็จแน่นอน 300% อ้าว ช่วยไม่ทันเฟสด้วยไปเครื่องใครไปเครื่องเพื่อนแฮะ เอ๊มันจะเป็นแถวๆตรงนู้นนะแถวๆบ้านน่ะไม่ใช่สิแถวๆเรือเล็กนะ งั้นลีเอาเครื่องนี้ให้เสร็จแล้วก็ไปปั่นเครื่องนั้นต่อเลยแล้วกันนะ จะว่าไปช่วงเร่งความเร็วการถอดรหัสนี่มาช้านะเธอ เอาล่ะ อุ้ยเครื่องเสียงดังอยู่นะ นี่ใกล้เสร็จพอดีเลยเครื่องอ่ะ เดี๋ยวรีเอาเครื่องนี้ให้มัน99นะแล้วก็บอกเพื่อน โอเค บอกเพื่อนเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้ว อะไรสมอนสีช่วย ช่วยเธอนั่นแหละ โอเคลิจะยังไม่จุดนะคะ เดี๋ยวรอจังหวะ รอจังหวะเธอ รอจังหวะ เพื่อนโดนตีเมื่อไหร่ก็คือจุดเมื่อนั้นเธอ อุ้ยตาย แม่มาเหรอ เอาล่ะ จุด เอาล่ะ จังหวะนี้เอมิลต้องสับตีนแตกไปเปิดประตูแล้ว ก็คือแอบเหงาอยู่นะเธอ ไม่ได้จุก แต่ก็ดีแหละที่เราไม่ได้จุกนะ เพราะว่าส่วนมากดีจุกเกชาไม่เป็น อุ๊ยเขา teleport ไปนู่นน่ะ เดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อน ตามฉันมา โอ้นี่ เพื่อนอยู่ไหนกันนะ โอเค เราเปิดประตูนี้อยู่นะเพื่อน เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บ เราเปิดประตูนี้อยู่นะเพื่อน ประมาณ 43 เปอร์แล้วเธอ รีบๆมานะ แล้วประเด็นคือลีไม่ได้เอาไทยมานะคะ ก็เกมนี้ก็อาจจะเสมอนะ คือเพื่อนเราขอโทษอ่ะ เราไปไม่ได้จริงๆอ่ะ hunter เขาติดตาแดงอ่ะเธอ แล้วเธอตายแล้วใช่ไหม เธอตายแล้วใช่ไหม ฮะ เธอตายยัง ฮะ เธอขิดหรือยังอ่ะ เอ๊ะ เฟส 2เหรอ อยากเสี่ยงไปช่วยนะเธอ แต่ว่าตาแดงอีกนานอ่ะ แล้วกว่าตาแดงจะหมดก็คือเธอน่าจะขิดพอดี เพราะฉะนั้นก็ขอโทษนะเพื่อน เกมนี้เสมอ อย่างน้อยก็ดีกว่าแพ้แหละเธอ แต่ว่าแบบแล้ววันนี้เจอตี้ดีอยู่นะ โอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลีด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย